Hey yo, what's up man? ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow นะฮะ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมเดิมนะครับผมกับ PokemonUnite นั่นเองนะครับ เป็นเกมแนว MOBA คล้ายๆกับ อาร์ โอ วี อะไรประมาณนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ทดลองเล่นนะครับ ก็ลองโหลดมาเล่นกันดูได้นะครับ เพลินๆสนุกมากครับเกมนี้นะฮะ ก็แนะนำกันเลยทีเดียวนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับสำหรับเกม PokemonUnite นะครับ ไม่ใช่แค่ตัว pokemon ที่เก่งอย่างเดียวนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยนั่นก็คือ item ที่ใส่ให้กับ pokemon ของเรานะครับ ที่จะช่วยเสริมพลังให้เราเก่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ไงล่ะว่า item ชิ้นไหนเนี่ยมันดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกข้อมูลเกี่ยวกับ item ทั้งหมดนะฮะเราก็จะมาบอกด้วยว่า item ชิ้นไหนอยู่ tier อะไรนะครับ เริ่มตั้งแต่ tier S tier A tier B tier C ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยครับ item ที่เราสามารถใส่ให้กับเจ้า pokemon ได้นะครับ จะใส่ได้ สาม ชิ้นเท่านั้นนะครับนี่ครับตอนนี้ผมก็มีแค่แอปเปิลที่กินแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งไม่ทราบว่าใครกินนะนะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า item ชิ้นไหนที่ดีนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับ item สำหรับเกม PokemonUnite นะครับจะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ สิบหก ชิ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยผมคาดว่ามันจะเข้ามาอีกเรื่อยๆแน่นอนนะครับ ก็ลองติดตามกันไปก่อนกันละกันนะฮะอย่าว่ากระนั้นเลยนะครับ ผมเริ่มกันที่ Tier S ก่อนเลยดีกว่านะครับ ชิ้นแรกสำหรับ Tier S นะครับ ขอเริ่มเป็นเจ้านี้ก่อนเลยกันละกันนะครับ Buddy Barrier นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้า Buddy Barrier นะครับจะเป็นสุดยอด item ทางสายป้องกันนะครับ เมื่อกดใช้แล้วนะครับ ตัวผู้ใช้งานหรือ pokemon ในทีมเดียวกันนะครับ ที่เลือดน้อยที่สุดนะครับ จะได้รับเกราะมาช่วยดูดซับความเสียหายสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ จาก Max เอช พี ของตัวเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยู่ในจังหวะ fight กันอยู่นะครับ แล้วเรากดเจ้าตัวนี้ขึ้นมานะครับ จะมีเลือดเด้งขึ้นมารวดเดียวนะครับ เกือบครึ่งหลอดกันเลยทีเดียว ถือว่าเป็น item ที่โหดมากสำหรับสายป้องกันนะฮะ ค่า status ของ Buddy Barrier นะครับ จะเพิ่ม เอช พี นะครับบวก หกร้อยทำให้ใช้ได้ตั้งแต่ตัว Defender นะครับ Support All Rounder นะครับ พอค่า เอช พี สูงขึ้น คือทำให้ตัวเราเนี่ยตายยากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับตัว damage item ชิ้นนี้นะครับ ไม่ค่อยเหมาะนักสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าอัพเต็มแล้วนะครับ จะเอาไปใส่ก็ไม่เสียหายอะไรนะฮะ พอมี item สำหรับ damage เราค่อยเปลี่ยนของออกก็ได้นะครับ ชิ้นที่สองสำหรับ tier S นะครับ ชิ้นนี้ Scope Lens นะครับผม ซึ่ง item ชิ้นนี้นะครับจะเหมาะสำหรับสายพวกสาย damage นะครับควรอัพเลยนะครับ อัพ item ชิ้นเนี้เป็นอันดับแรกเลยนะครับ status พื้นฐานเนี่ยครับเพิ่ม critical rate นะครับบวกถึง หกเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ cri damage อีกบวก สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ รวมถึงทำให้เวลาโจมตีแบบปกตินะครับ จะติด cri แรงขึ้นอีกด้วยนะครับ ข้อดีสุดๆเลยนะครับของ Scope Lens นะฮะ สามารถใช้ได้กับตัว damage ทั้งสาย attack นะครับ แล้วก็ สาย Speed Attack ได้ด้วยนะครับ หรือแม้กระทั่งตัวละครสาย Defender Support ก็สามารถเอามาใช้เพิ่ม damage ได้เช่นกันนะฮะ การอัพ item ชิ้นนี้นะครับจึงใช้งานกับสาย damage ได้ทุกตัวในเกมเลยนะครับ และนี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้มันอยู่ Tier S นั่นเองนะฮะ ชิ้นที่ สาม นะครับ ขอเป็นชิ้นนี้ครับ White Glass นะครับ ซึ่ง White Glass นะครับ จะเพิ่มค่าพลัง Speed Attack สูงสุดบวก สามสิบเก้า นะครับ และเพิ่มจากความสามารถ item สูงสุดอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมาะสำหรับตัวสาย damage ทุกตัวเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น item อีกชิ้นหนึ่งที่โหดไม่แพ้กับ สอง ชิ้นก่อนหน้านี้เลยนะฮะ และ item สุดท้ายสำหรับ Tier S นะครับ เจ้านี่ครับ Muscle Band นะครับ ซึ่ง Muscle Band เนี่ยนะครับ จะเพิ่ม Attack สูงสุดบวก สิบห้า หน่วยนะครับ แล้วก็เพิ่ม Attack Speed สูงสุดบวกไปอีก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เมื่อโจมตีแบบปกติเนี่ยนะครับ จะทำ damage เพิ่มเติมสูงสุดถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก เอช พี คงเหลือของ pokemon ตัวนั้นๆนะครับ สามารถเอาไว้ฆ่าสายป้องกันหรือ Defender นะครับ พวกเลือดเยอะๆได้ด้วยนะครับ เหมาะกับสาย damage สาย Attack ทุกตัวในเกมเลยนะครับสำหรับ item ชิ้นนี้นะฮะ ต่อมานะครับจะเป็น Tier A กันบ้างแล้วนะครับ Tier A ชิ้นแรกนะครับ ขอเป็นเจ้านี้ก่อนเลยกันละกันนะครับ นี่ครับ อี เอ็กซ์ พี Share นะครับ ซึ่งเจ้า อี เอ็กซ์ พี Share เนี่ยนะครับจะเพิ่มค่า เอช พี บวก สองร้อยสี่สิบ แล้วก็เพิ่ม Movement Speed นะครับบวกอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หาก pokemon ที่ใส่อยู่เนี่ยนะครับ มีค่า อี เอ็กซ์ พี น้อยสุดในทีมนะครับ จะได้รับแต้ม อี เอ็กซ์ พี บวก สี่ แต้มต่อวินาทีเลยทีเดียว หากเพื่อนร่วมทีมเนี่ยนะครับกำจัด pokemon ป่าได้ เพื่อนร่วมทีมในระยะของ item ชิ้นนี้นะครับ จะได้รับค่า อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นเล็กน้อยด้วยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยสำหรับ อี เอ็กซ์ พี Share เนี่ยนะครับ เหมาะสำหรับตัว Supporter นะครับ เอาไว้ใช้เลี้ยงดูตัว carry นะครับ ให้เติบโตหรือเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถือเป็น item สำคัญนะครับ ส่งผลต่อเกมมากๆเลยทีเดียวนะฮะ แต่ถ้าไม่ได้เล่น support มันก็แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ จึงทำให้ตกมาอยู่ใน Tier A นั่นเองนะฮะ ชิ้นที่สองนะครับ Score Shield ครับ ซึ่ง item Score Shield นี้นะครับ จะเพิ่ม เอช พี สูงสุดถึง สี่ร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับ มีจุดเด่นคือสามารถสร้างเกราะดูดซับความเสียหายได้ด้วยนะครับ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันจาก Max เอช พี ให้ผู้ใช้ระหว่างทำแต้มนะครับ หากเกราะไม่แตกเลยนะครับ เราจะสามารถทำแต้มได้โดยไม่โดนขัดขวางนะครับ หากผู้เล่นคนไหนเนี่ยนะครับ ชอบวิ่งเข้าไปทำแต้มนะครับ นี่คือ item สำหรับทุกตัวละครเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับเป็นชิ้นนี้ครับ Energy Amplifier นะครับ ซึ่งเจ้าชิ้นนี้นะครับ จะทำให้พลังงานของ Unite เนี่ยชาร์จไวขึ้นบวกถึง หกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ cooldown ท่าต่างๆก็ลดลงเช่นเดียวกันนะครับ ลบ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ เมื่อ pokemon ใช้ท่า Unite Move นะครับ จะทำให้ damage เนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ใช้ได้ดีกับตัวละครที่สายรัว แบบกดท่าบ่อยๆ เพราะว่าเจ้าชิ้นเนี้นะครับจะมีลด cooldown ติดมาให้เลยนะครับ รวมถึงถ้าเกิดใช้ไปในช่วงท้ายเกมนะครับ เราจะใช้อยู่ใน move ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะฮะ เหมาะกับ pokemon แทบทุกตัวเลยนะครับ ที่ไม่ใช้การโจมตีปกติเป็น damage หลักนะฮะ ชิ้นต่อมานะครับ ชิ้นนี้เลยครับ Focus Band นะครับ ซึ่งชิ้นนี้นะครับจะเพิ่มค่า Def นะครับบวก สามสิบ แล้วก็เพิ่ม เอส พี Def บวกอีก สามสิบ นะครับ เมื่อ เอช พี เหลือต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะฟื้นฟู เอช พี ให้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อวินาทีเป็นเวลา สาม วินาทีด้วยกันนะครับ จัดว่าเป็น item สำคัญของสาย Defender เพื่อเอาไว้ยืนชนรับ damage ให้เพื่อนนั่นเองนะฮะ ต่อมานะครับชิ้นนี้ครับ Shell Bell ซึ่งชิ้นนี้นะครับจะเพิ่ม เอส พี Attack นะครับบวก ยี่สิบสี่ หน่วยนะครับ แล้วก็ cooldown ท่าต่างๆเนี่ยลดลงถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ เมื่อใช้ Move โดนศัตรูนะครับจะฟื้นฟู เอช พี จำนวนหนึ่งได้ด้วยนะฮะ item ชิ้นนี้นะครับจะเหมาะกับสายพวก เอส พี Attack โดยตรงนะครับ ช่วยให้ยืนเลนง่ายขึ้น เพราะว่ามันจะสามารถฟื้นฟู เอช พี ได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับจะเป็น item ในระดับ tier B กันแล้วนะครับ ซึ่ง item ระดับ tier B นะครับชิ้นแรกเจ้าตัวนี้เลยครับ Assault Vest นะครับ ซึ่ง Assault Vest เนี่ยนะครับจะเพิ่มค่า เอช พี บวก สองร้อยเจ็ดสิบ หน่วยนะครับ แล้วก็เพิ่ม เอส พี Def ด้วย สี่สิบสอง หน่วยนะครับ พร้อมกับสร้างเกราะป้องกัน เอส พี Attack หนาถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของ Max เอช พี ผู้สวมใส่ item ชิ้นนี้นั่นเองนะครับ โดย item ชิ้นนี้นะครับออกแบบมาเพื่อลด damage จาก pokemon สายเวทโดยตรงนะครับ ป้องกันการโดนตอดจากท่า เอส พี Attack ช่วงต้นเกมได้ดีเลยทีเดียวนะครับ หลังโล่แตกนะครับ โล่ใหม่จะถูกสร้างหลังจากออกจากการต่อสู้ประมาณ สิบ วินาทีนะครับ ข้อเสียใหญ่ๆเลยก็คือโล่นี้นะครับไม่สามารถป้องกัน damage จาก Attack ได้นะครับ หากเจอตัวละครสายโจมตีปกติเนี่ยนะครับ ผลลัพธ์จาก item ชิ้นนี้เนี่ยจะเหลือแค่ประโยชน์อย่างเดียวเลยนะครับ นั่นก็คือเพิ่มเลือดแค่ สองร้อยเจ็ดสิบ หน่วยเท่านั้นเองนะฮะ ต่อมาครับ เอส พี Attack Spec นะครับ ซึ่งเจ้าชิ้นนี้นะครับจะเพิ่ม เอส พี Attack บวกถึง ยี่สิบสี่ หน่วยเลยนะฮะ เมื่อทำแต้มได้นะครับจะได้รับ เอส พี Attack นะครับบวก สิบหก หน่วยซ้อนทับได้ถึง หก ครั้งด้วยกันนะครับ โดยการเพิ่มแต่ละครั้งนั้นนะครับ ไม่แคร์ว่าจะทำได้กี่แต้มนะครับ ขอแค่ทำแต้มได้ก็พอนะครับ ถ้าทำแต้มได้ก็คือเพิ่มให้บวก สิบหก เลยนะครับ และนี่แหละครับจึงเป็น item เร่ง damage อย่างแรงสำหรับสายเวทที่ชอบวิ่งเข้าไปทำแต้มอยู่เสมอๆนะฮะ ต่อมานะครับเจ้าชิ้นนี้ครับ Attack Weight นะครับ ซึ่งเจ้าชิ้นนี้นะครับจะเพิ่ม Attack บวกถึง สิบแปด หน่วยนะครับ เมื่อทำแต้มได้นะครับจะได้รับ Attack บวกถึง สิบสอง หน่วยด้วยกันนะครับ ซ้อนทับได้ถึง หก ครั้ง item ชิ้นนี้นะครับคล้ายกับ เอส พี Attack Spec นะครับ แต่ให้ผลบวกกับสายโจมตีเป็น Attack ยิ่งทำแต้มได้ครบ หก ครั้งเร็วเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเร่ง damage ให้แรงสุดได้ไวเท่านั้นนะฮะ และ item สุดท้ายสำหรับ tier B นะครับ ก็เป็นชิ้นนี้ครับ Float Stone นะครับ ซึ่งเจ้าชิ้นนี้นะครับจะเพิ่ม Attack บวก ยี่สิบ ยี่สิบสี่ แล้วก็ Movement Speed บวกอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เมื่อออกจากการต่อสู้เกิน แปด วินาทีนะครับ จะได้รับโบนัส Movement Speed พิเศษเพิ่มขึ้นอีกบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะทำให้เราเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาใน map ได้ไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับจะเป็น tier C กันบ้างแล้วนะครับ ซึ่ง tier C ชิ้นแรกเลยนะครับ คือชิ้นนี้ครับ Rocky Helmet นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าชิ้นนี้นะครับจะเพิ่ม เอช พี บวก สองร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ Def นะครับบวก สี่สิบสอง เมื่อได้รับ damage เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นะครับ จะทำ damage สะท้อนกลับไปยังฝั่งตรงข้าม ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ของตัวมันเองนะครับ ข้อเสียของเจ้าชิ้นนี้เลยนะครับ คือถ้าเราโดนท่าแรงๆแล้วตายเนี่ยนะครับ damage จะไม่สะท้อนกลับใส่ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ต่อมาครับชิ้นนี้ครับ Al's Cookie นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าชิ้นนี้นะครับจะเพิ่ม เอช พี บวก สองร้อยสี่สิบ เมื่อทำสกอร์ได้นะครับจะเพิ่ม Max เอช พี ถึง สองร้อย แล้วก็ซ้อนทับได้ถึง หก ครั้งด้วยกันนะครับ เอาไว้ช่วยเพิ่ม เอช พี สูงสุดได้ดีก็จริงนะครับ แต่ว่าส่งผลต่อการเล่นไม่มากสักเท่าไหร่เมื่อเทียบกับ item ชิ้นอื่นๆนั่นเองนะครับ และชิ้นสุดท้ายนะครับสำหรับ tier C นะครับ นั่นก็คือชิ้นนี้เลยครับที่ผมมีอยู่นั่นเองนะครับ Leftover นะครับ เจ้าชิ้นนี้นะครับจะเพิ่ม เอช พี บวก สองร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี ให้ เก้า หน่วยทุกวินาทีนะครับ เมื่อออกจากการต่อสู้เนี่ยนะครับ จะฟื้นฟู เอช พี เพิ่มเติมอีก สองเปอร์เซ็นต์ ต่อวินาที สามารถยืนเลนได้ง่ายขึ้นก็จริงนะครับ แต่ว่าหลังจากกลางเกมไปแล้วนะครับ item ชิ้นนี้เนี่ยแทบจะไม่ช่วยอะไรเลยนะครับ ยิ่ง late game นะครับไร้ประโยชน์มากนะครับสำหรับ item ชิ้นนี้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับข้อมูล item ที่ยกออกมาคร่าวๆให้ดูกันนะครับใครใช้แล้วเป็นยังไงใช้อันไหนแล้วดีนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฉันด้วยกันละกันนะครับ เอาไว้ถ้าฉันมีข้อมูลอะไรดีๆอีกก็จะทำคลิปออกมาให้ดูอีกนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะพวกนายสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปละ